มีคนถามครูองุ่นมาว่า ครูองุ่นคะการใช้ have to กับ need to ต่างกันยังไงนะคะ วันนี้ครูองุ่นก็จะมาไขในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพจของครูองุ่นนะคะ ที่แห่งนี้จะเป็นที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับทุกคนนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษ หรือสอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษานะคะ วันนี้นะคะครูองุ่นก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะ มาถามครูองุ่นบอกว่าคุณครูคะคือแบบเวลาจะคุยกับลูกอะ่ะมันสับสนจังเลย เมื่อไหร่จะใช้คำว่า have to นะคะ แล้วเมื่อไหร่จะใช้คำว่า need to นะคะ ครูองุ่นก็เลยวันนี้ทำคลิปให้เลยนะคะทำคลิปตอบคำถามให้เลยนะคะ เอาเริ่มด้วย have to ก่อนละกันนะคะ have to เนี่ยนะคะจะมีความหมายแปลว่าต้องนะคะ ในขณะที่คำว่า need to คำนี้จะมีความหมายว่าจำเป็นต้อง อ่า เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ทุกคนดูนะว่าคำว่า have to นี้แปลว่าต้อง ส่วนคำว่า need to แปลว่าจำเป็นต้อง ต่างกันไหมคะ มันต่างทั้งรูปภาษาอังกฤษแล้วก็มันต่างทั้งรูปภาษาไทยนะคะ ทีเนี้ยแต่นะคะในเวลาที่ ยังรันอยู่ใช่ไหมคะ โอเค แต่ในขณะที่เวลาเราพูดอ่ะในความรู้สึกของเราคนไทยเนี่ยค่ะ มันก็ยังแบบว่ามันเหมือนก้ำกึ่งก้ำกึ่ง อันนี้ครูองุ่นเข้าใจนะคะ บางทีครูองุ่นก็เป็นเหมือนกัน แต่สำหรับครูองุ่นแล้วครูองุ่นจะยึดหลักตรงนี้นะคะ หลักตรงนี้นะ ทุกคนจำไว้นะคะ คืออ่า คำว่า have to เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะว่าต้องทำโดยที่ โอเคแหละมันสำคัญเราต้องทำแต่มันก็ไม่ได้เร่งด่วนอะไร มันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเราต้องทำไปตามที่แบบมีคนบอกให้เราทำมีคนสั่งให้เราทำมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คือมันไม่ได้มีความแบบว่าแบบ สำคัญยิ่งยวดนักหนามาก คืออาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะ อาจจะไม่ทำก็ได้ประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างถ้าพูดมาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าครูองุ่นบอกว่า I have to go to school นะคะ I have to go to school นะคะ I have to go to school ก็คือฉันนะคะต้องไปโรงเรียน คำว่าฉันต้องไปโรงเรียน เราจะแบบว่าเออทุกคนอ่ะเด็กทุกคนก็ต้องไปโรงเรียนก็ต้องไปนะเอ้ยแต่วันนี้ไม่ได้อยากไปเลย อย่างสมมติว่า อ่าแม่บอกว่าเนี่ยหนูไปโรงเรียนนะใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าอืมแม่บอกว่า I have to go to school แม่บอกว่าฉันน่ะต้องไปโรงเรียนนะ ซึ่งในความรู้สึกของเราเราอาจจะรู้สึกว่าเราเราก็ยังไม่ได้อยากไปอ่ะหรือเฮ้ยเราไม่ไปก็ได้นะอันที่จริงหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะคือคำว่า have to อ่ะมันอ่อนกว่ามันอ่อนกว่าแต่ถ้าเป็นคำว่า need to อ่ะมันจะแบบว่ามันสำคัญยิ่งยวดกว่าคือไม่ทำไม่ได้ละไม่ทำไม่ได้ละนะคะ ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเทียบกันนะอ่าถ้าครูเวลาที่พูดถึง need to ทีไรครูเหมือนจะชอบยกตัวอย่างเพราะว่าเวลาเด็กๆอ่าจะต้องไปฉี่แล้ว เราคิดถึงภาพเด็กคนนึงนะคะคือแบบปวดฉี่มากๆเลยคือแบบว่ารถติดมากเลยนะรถติดเหมือนลูกสาวครูองุ่นเนี่ยน้องพิงผิงนะคะ นั่งรถมาจากโรงเรียนนะคะโรงเรียนของน้องพิงผิงจะอยู่แถวย่านอโศกอโศกประสานมิตรคือมันจะอยู่ในเมืองเลยแล้วรถมันจะติดมากเลยนะคะแล้วทีเนี้ยน้องปวดฉี่ค่ะปวดฉี่แล้วแบบกั้นฉี่มานานแล้วแล้วรถมันก็ติดแล้วครูองุ่นก็ยังหาปั๊มน้ำมันไม่เจอนะคะน้องพิงผิงก็บอกว่า Mommy I need to pee right now นะคะ I need to pee right now นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอโทษนะคะ อึ๊บขีดเส้นใต้ให้ก่อนนะคะ I need to pee right now นะคะหนูนะคะจำเป็นต้องฉี่คำว่า pee แปลว่าฉี่นะคะ right now ตัวนี้แปลว่าตอนเนี้ยหนูจำเป็นต้องฉี่แล้วตอนเนี้ยถ้าน้องผิงผิงพูดแบบเนี้ยเนี่ยหมายความว่านะคะน้องผิงผิงปวดฉี่มากเลยคือไม่ฉี่ไม่ได้แล้วไม่ไปฉี่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะลาดแล้วหรือบางทีมันอาจจะ come out a little bit ก็คือมันมันอาจจะออกมาสักนิดหน่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือฉี่มันออกมาสักนิดหน่อยแล้วอะค่ะคือแบบปวดฉี่จนแบบเคยใครเคยที่แบบว่ากั้นฉี่ไว้นานๆแล้วก็ปวดฉี่แบบกดหน้าท้องน้อยนี่ไม่ได้เลยกดปุ๊บแล้วเนี่ยแบบ ปวดแบบแน่นแบบแบบเหมือนต้องมีฉี่เล็ดออกมาแน่ๆอะไรประมาณนี้ขอโทษนะคะถ้าไม่สุภาพนะคะครูกำลังจะบอกว่า คำว่า need to มันจะเป็นในลักษณะแบบจำเป็นต้องทำอะค่ะจำเป็นต้องทำคือไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะฟังความหมายภาษาไทยนะคำว่า need to แปลว่าจำเป็นต้องจำเป็นต้องคือมันจำเป็นต้องทำไม่ทำไม่ได้แล้วให้คิดถึงตัวอย่างที่ครูองุ่นยกตัวอย่างมาก็คือน้องผิงผิงคือปวดฉี่มากแล้วคือฉี่เต็มกระเพาะแล้วตอนนี้กระเพาะปัสสาวะฟูเลยคือเต็มอิดเลยไม่มีที่ว่างแล้วคือ เราก็รถติดรอนานไม่ได้แล้วคือมันจะออกแล้วตอนนี้อ่ะหรือนะคะเอางี้ อ่ารถติดแล้วเราปวดปวดท้องถ่ายอุจจาระ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าถ้าอุจจาระนี่คือผู้ผูนะคะคือพูนะคือพูนะแต่นะครูหมเขียนให้นะคะอ๋อคิดขึ้นมาได้กระทันหันเลยนะคะ สีแดงแล้วกันเนาะถ้าถ้าอุจจาระนะก็คือเป็นพูนะคะ P แล้วก็ O O แบบนี้นะคะ P แล้วก็ O O นะคะ อันนี้ poo คืออุจจาระ ถ้า pee คือปัสสาวะนะคะ เเราสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ที่สอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษาเนี่ยสองคำเนี้ยสำคัญยังไงเราต้องได้ poo กับ pee poo ก็คืออุจจาระ pee ก็คือปัสสาวะ ถ้าลูกบอกว่าเนี่ยหนูจำเป็นต้องไปอึแล้วตอนเนี้ยปวดอึแล้วตอนเนี้ยคือกั้นไม่ได้แล้วคือคนมันปวดใช่ไหมคะปวดอึคือมันจะต้องไปนะคะ ขอโทษนะคะถ้าไม่สุภาพนะคะในคลิปนี้นะคะครูองุ่นเพียงแค่จะบอกให้เห็นถึงความความสำคัญของคำว่า need to คือมันจำเป็นต้องทำอ่ะมันไม่ทำไม่ได้มันมันจะแย่แล้วนะคะ ก็คือเราจะพูด I need to pee right now หนูจำเป็นต้องไปฉี่แล้วแม่ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้ว หนูฉี่ฉี่ราดแล้วหรือ I need to poo right now หนูจำเป็นจะต้องไปอุจจาระแล้วแม่มันไม่ไหวแล้วมันปวดมากเลยตอนนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเห็นความแตกต่างไหมแยกออกไหม แต่ถ้าหากบอกว่า I have to go to school แล้วถามว่าฉันฉันต้องไปโรงเรียน แต่ที่จริงวันนี้ขาดได้ไหมคะ เราขาดได้ไหม ก็ขาดได้นะ เราขาดได้มันก็ก็ไม่ไปก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าถ้าเปลี่ยนนะ สมมุติว่าเปลี่ยนนะคะ เป็น I need to go to school I need to go to school เนี้ยหนูจำเป็นจะต้องไปโรงเรียน อันเนี้ยถ้าเขาใช้คำนี้ขึ้นมานะ นั่นหมายความว่าแสดงว่าวันนั้นน่ะมันจะต้องมีอะไรพิเศษแน่ ๆ เลย อาจจะอย่างเช่นว่าวันนี้เป็นวันสอบอ่าลูกจำเป็นจะต้องไปโรงเรียนนะ เพราะวันนี้มันเป็นวันสอบนะ ถ้าไม่ไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ไปไม่ได้สอบกับเพื่อน ครูต้องปรับตกซ้ำชั้นแน่ ๆ เลย แบบนี้ใช้ need to โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ have to หรือว่า need to ตัวนี้นะคะ have to หรือ need to ตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าความสำคัญนี่คือมันมันคืออันไหน เราเราคิดว่ามันสำคัญขนาดไหนต่อเรานะคะ ครูองุ่นคิดแบบนี้นะ ครูองุ่นใช้วิธีการคัดกรองแบบนี้ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเออมันต้องตามระเบียบตามกฎระเบียบข้อบังคับต้องใช้อันนั้นนี้ อันนี้มันจะงงและสับสนมันจะจำไม่ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าให้ใช้ความรู้สึกของเราวัดเลย ถ้าคำว่า have to นี่คือฉันต้องไป อาจจะไม่ไปก็ได้ อาจจะไม่ทำก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่บอกว่า I need to I need to เมื่อไหร่แล้วเป็นว่าไม่ทำไม่ได้แล้ว มันจำเป็นต้องทำมันสำคัญมากเลย มันสำคัญจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคไหมนะคะอ่าเหมือนถ้าบอกว่า I need to take medicine I need to take medicine ก็คือฉันจำเป็นจะต้องกินยานะคะ ถ้าเป็นไข้เราต้อง take take ใช้กับ verb take นะคะ verb take ก็คือ take medicine คำว่า medicine ก็คือยา take ก็คือกิน ฉันต้องกินยาแล้ว คือฉันต้องกินยา ถ้าเป็นไข้ไม่กินยา เดี๋ยวก็ไม่หาย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉันต้องกินยา อันเนี้ยคือใช้ need to ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าบอกว่า I have to take medicine แสดงว่าไม่ต้องกินก็ได้แสดงว่ายานะอาจจะอาจจะไม่ใช่ยาอะไรสำคัญนะคะ อาจจะเป็นแค่อะไรอะยาวิตามินอะไรอย่างเงี้ย กินยาวิตามิน ซึ่งบางทีก็ไม่ต้องกินก็ได้ยาวิตามินไม่ใช่ยารักษาโรคอะไรแบบนี้คิดออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราจะใช้ว่าเราจะใช้บริบทไหนนะคะ ทีนี้ถ้าเราสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษ เราก็จะต้องคอยมองว่าอ่าอย่างถ้าสมมติว่าเราปวดฉี่มากๆ เราจะบอกลูกว่าเราจะต้องไปฉี่แล้ว เราก็ใช้บริบทว่า I need to pee right now อะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อให้ลูกคุ้นชินว่าโอเคแม่ปวดฉี่แล้วนะแม่ต้องไปฉี่แล้วตอนนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ โอ้โห แสงส่อง <laughs> ทุกคนเห็นกระดานครูองุ่นไหมเอ่ยครูองุ่นลืมปิดม่าน มองเห็นใช่ไหมคะ แสงส่อง <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต่อกันนะคะ ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ พอเข้าใจใช่ไหมคะ ครูองุ่นก็เลยลงมาให้บรรทัดนี้ว่า ถ้าหากว่าคือในรูปของ เอ่อ